เสาร์อาทิตย์ ซักผ้าเอง โตแล้วป หกแล้ว ช่วยแบ่งเบาภาระแม่ อย่างน้อยก็ซักผ้าเอง ล้างถ้วย นึ่งข้าวเป็นก็โอเคและเลี้ยงตัวเองได้แล้ว เวลาที่ไม่มีแม่ เวลาที่ไปเรียนไกลๆแบบนี้ เพราะว่าไม่ได้อยู่กับแม่ตลอดนะ โตขึ้นก็ต้องไปเรียน
ตัก
เมื่อเช้าแม่จะลืมว่าเป็นวันเสาร์ <laughs> เห็นพลอยนอนเฉยอยู่ก็เลย อ้าวไม่ไปโรงเรียนเหรอ ลืมไปว่าวันเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าปกติแล้วอ้วนจะลุกแต่เช้าแล้วลุกมาใส่บาตร เสื้อก็บางตัวก็มันน้อยแล้วนะ เล็กแล้ว
เล็กแล้วก็ยังใส่ได้
<laughs> ใส่ได้อยู่บ่
ได้ พอยังไม่อ้วนเท่าไหร่เลย อันนี้เราจำได้ใช่ตั้งแต่ ประมาณปสามปสี่ เพราะตอนนั้นพ่อชอบใส่ชุดกีฬามาก
มาดูผักนางเถิมพ่อเทนทุกคน โอ้กำลังงามเลย นี่ เอ้า มันเป็นอะไร นี่ ปุ๋ยกัดหรือเปล่า เดี๋ยวมันเหี่ยวลง ก็ดิดก่อน เดี๋ยวมันเหี่ยวนะใส่ปุ๋ยกัด อืม หอมมาก เด็ดแล้วหอมเลย เขาเรียกคนไทยเขาเรียกอะไรนะ ใบสะระแหน่ป่ะ ฮะ เบเปอร์มินต์บ่ นึกว่าใบสะระแหน่ ดูมะละกอเราก็ลอง เป็นดอกไม่รู้ว่าจะจับไหม จะเป็นลูกไหมเนี่ย โอ้ผักหวานก็เริ่มแตกยอดแล้ว นี่ทุกคน นี่ แตกยอดเยอะเลย แต่มาดูต้นนี้เยอะมากเลย เริ่มบานแล้วเริ่มบานแล้ว นี่เก็บแกงสองรอบแล้วเด้อนี่ กำลังแตะยอด
วันนี้พาก็จะหาเฟซก่อนนะป้อนหวาน
แล้วคอยก็ได้ใส่บาตรครั้งหนึ่งแล้ว
แต่ป้อนหวานมันก็อุ่น
ผักหวานต้นเดียวนั่นนี่
ว่าจะพอได้กินเนาะนั่น หมด
ก็เอ็ดเทียงอยู่ ผู้ โอ้พ่อเก็บแล้วอ้วนแล้วนี่ เดี๋ยวตอนเย็นเก็บแกงกินกัน
ไม่ส่วนอย่างเพิ่นใหญ่เขาก็ปลูกเฮือนอยู่พุ่นแหละเนาะ
แมนอืมเฮือนอย่างง่ายเสียก่อน เก็บเงินละเอ็นเฮือนหลังน้อยๆไว้
คนก็ไปอยู่พุ่นหลายแล้วล่ะมันเนาะนั่น
หลายเขาก็ทยอยขึ้นไปอยู่ทั้งเทิงหมดละ เดี๋ยวเราเก็บ ตอนเย็นได้เก็บแกงหุ่นยอดกำลังแตกเลย เออ อันนี้คือสวนดอกของผักหวาน เห็นไหมทุกคน กำลังแตกยอดเยอะเลยเนี่ยเนี่ย นะ ที่ถุงมือบางๆนะ โอ้วันนี้วันอะไร
วันเสาร์
วันอาทิตย์เราเดี๋ยวถ้าเราได้ไปเนาะแต่จะได้ไปบ่ วันอาทิตย์ ทำอะไร วันอาทิตย์ขุดมันมาเลยยังไง มื่นเลยเนาะมื้อนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ขุดมันขุดมันไอ้นัดไม่ค้ำเนาะ เดี๋ยวชวนพ่อไปตลาดแล้วซื้อซื้อถุงมือ เอาไว้มาแกะมะขาม ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะมะขาม คลุก มะขามเขาเรียกมะขามอะไรนะสามรสของเราก็สามารถสั่งได้นะทุกคน อันนี้คือเราก็จะคัดเฉพาะมะขามของเราที่มัน ไม่เปรี้ยวเยอะเนาะ มันไม่เปรี้ยวจนเกินไป ปีนี้มะขามขึ้นราคานะคะก็ จะอยู่ที่กระปุกละ ร้อยยี่สิบ ขายแบบย่อมเยาเอาแค่ได้ ราคาส่งได้ค่าส่งค่าอะไรก็พอ ร้อยยี่สิบ บวกบวกค่าส่งห้าสิบบาท เป็นร้อยเจ็ดสิบ ต่อกระปุกนะคะ แต่ถ้าสั่งเยอะหน่อยก็ มีส่วนลด ส่วนลดค่าส่งนะ แต่มะขามนี่ถ้าคือหมดหน้าแล้วคือหมดเลยนะทุกคน เพราะว่าถ้าฝนมะขามฝนตกเนี่ยเราก็จะไม่เอา
คุณดูนะ
เราจะเอาช่วงต้นต้นปี
ไปกินไม่ได้เป็นร้อยวันพุธ
ถ้าฝนตกเราเราก็จะไม่เก็บ เพราะมันจะทำให้ปวดท้อง มะขามหวานก็เหมือนกัน ถ้าฝนตกเนี่ยมันก็จะเป็นรา อันนี้คือสำรองไว้ก่อนเฉยๆนะทุกคน อ่า เดี๋ยววันวันที่เราเออ เดี๋ยววันอาทิตย์เราจะ จะ จะได้แกะง่าย แกะสะดวกหน่อย นี่ก็แกะได้อยู่ แต่มันก็ติดนิดนึง ถ้าเราถุงมือน่ะมันก็กันให้มือเราก็ไม่เปื้อนด้วย ถุงมือบางๆอ่ะ อย่างที่อ่า
ถุงมือที่เอาไว้ทำอาหาร
อืม ใช่ ที่ไว้ทำอาหารนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะซื้อแบบนั้นมาเลย โอ้วันนี้ยังไม่ล้างงาอยู่ว่าแต่มาล้างงาลืมนะ ตั้งแต่เช้าแกะมะขาม ถ้าได้แกะแล้วมันก็มันนะทุกคน มันก็จะลืมทำอะไรหลายๆอย่างเลย เอาเสียงเบอร์เสียงมาน้อยป่ะ
อืม
มาน้อยหาวนอน อ้าวหลุด อยู่ว่างๆนะ เราก็หารายได้พิเศษดีกว่า ไม่มีอะไร
แล้วก็นำแขกมากเอาอีกเยอะล่ะเอาเรื่องน้ำแข็งเมื่อไหร่ดีเอง
เดี๋ยวสวยๆยังทำไปเบิ่งของเขาพออีกที สวยใกล้เที่ยงค่ะ
สิบบาทกับห้าบาทกับพอ ห้าสิบห้าไม่ได้
แล้วก็จะแกะแบบนี้แล้วก็แกะเม็ดนะทุกคน เราจะแกะเม็ดออกให้หมด แกะมะขามแบบนี้แล้วคิดถึงยายอุ่นนะ แต่ก่อนยายอุ่นแกจะนั่งอยู่ในกระท่อม แล้วก็จะแกะมะขามไปเรื่อยๆนะ ลูกชายก็บอกว่าอย่าทำเยอะ อย่าทำเยอะ แอดบาทบอก แกก็ว่าดีกว่าอยู่ซื่อๆนะ นั่งแกะเม็ด แอดบาทก็จะซื้อรับรับมะขามมาเนาะ แล้วก็ให้แกแกะแกะเม็ดนะคะ แล้วก็จะนั่งแกะของแกอยู่นั่นแหละ เหมือนฝันเนาะ เหมือนฝันมากว่าไม่มียายอุ่น คนเบิ่งพ่อแม่ดูแต่นั่นแล้ว ถ้าพอประมาณแล้วก็นั่นเลย